มุมของชัยชัยคิดว่าชัยทำอะไรกับประโยชน์กับโลกใบนี้กับสังคมนี้ได้บ้าง
คือ ผมในมุมของผมนะ ผมทำอะไรก็ได้ที่ตัวผมถนัด แล้วสามารถสร้างประโยชน์อิงประโยชน์สูงสุด ในให้ผู้อื่นอ่ะอิงประโยชน์สูงสุดให้ผู้อื่นอ่ะอย่างเช่นเนี่ยผมอยากจะไป อย่างเช่นเนี่ยผมมีความรู้ทางด้านการร้องเพลงในด้านเล่นกีตาร์ ทางด้านนวดแผนโบราณผมก็อาจจะไปแบบสมมติเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมอย่างเงี้ย เกิดเหตุการณ์สึนามิอย่างเงี้ย ผมก็สามารถไปเล่นดนตรีบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้เขาได้ไม่ได้มากก็น้อยสองคือเขาเมื่อยเนี่ย
อืม
เราก็ สามารถเราไปนวดให้เขาได้อย่างน้อย ผู้ช่วยเนี่ยผู้ช่วยเหลือเนี่ย ประสบอุทกภัยเนี่ย
อาสาสมัคร
ใช่อาสาสมัครเนี่ยเขาก็จะแบบผ่อนคลายแล้วเขาจะมีแรงสู้ต่อไป
อืม
สามคือเนี่ย ผมมีวิธีในการผมมีวิชาทางด้านการทำอาหารก็มี
อืม
นั่นแหละเราก็สามารถไปช่วยเขาได้ การคัดแยกของเราก็สามารถทำได้ถึงแม้ว่าแบบเราไม่รู้อะแต่ว่าเราก็สามารถสัมผัสได้ว่าสิ่งนี้คืออะไร นี่คืออะไรแบบเราสามารถสัมผัสได้เรารู้
อืม
จริงๆนะ
แล้วนึกยังไง <coughs> กับธรรมศาสตร์ คือธรรมศาสตร์นะก็จะบอกว่าสอนให้รักประชาชนและมุมของชัย ชัยคิดว่าคนตาบอดก็รักประชาชนได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ ถูกต้องครับ